ขึ้นดิเร็ว เร็วโอเค มาแล้วครับผมผมทำไม่ได้แล้วครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนแล้วเราเข้ามาอยู่ในเกม Thief Simulator ภาคที่เก้านะครับผมเย้ โอเคช่างมันงั้นเราคือส่งของนะฮะที่บ้านมิเชล อาร์ สองศูนย์สี่ เอาเป็นว่าเรามีภารกิจที่ต้องไปที่นี้นะฮะโอเคไป ว้าวความนั้นแปลกๆนะเนี่ย อ๋ออันนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์นะอันนี้เป็นสองศูนย์นะ อืมโอเคสองศูนย์สี่ โอ้ดูแบบไม่ค่อยออกเลยฮะ ดูยากๆเอาอีกหนึ่งจะหนึ่งไงเจอละ เลี้ยวหลบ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 ให้ดีโอเคแค่จอด โอ้จอดได้ เฮ้ยมีการรวมด้วยสวยจังเอ่อตั้งด้วยไหนๆก็ไหนแล้วตั้งไปเถอะแล้ว put the box in the bedroom เราลงเวลาก่อนนะโอเคเราไปนอนก่อน หนึ่งวันมาเจอกัน ไปดูกล้องสิ ทีนี้รู้สึกว่าชีวิตเราจะง่ายขึ้นนะแต่มีกล้องมันเนี่ย โอเคดูเวลาเขาสิ สองศูนย์ โอเค เขาจะมาอยู่ตอนอ๋อนี่ไงไม่แยกว่างกันเลยโอเค ตั้งแต่อันนี้คืออยู่ living room โอเค สิบเอ็ดโมงเอ้ยก็ผิดก็ผิดก็ผิด โอเคไปเข้าบ้านเลยคราวนี้ตำรวจไม่น่ามีใช่ไหม คนน่ะมีคนหนึ่งเราเดินมา ใช่ไหมอ๋อฝั่งนู้น เป็นล็อกเลเวลสาม ง่ายทีนี้ ไม่ต้องเสียเวลาเลยแค่หมุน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 ไป จู ดัง ให้ส่งที่ เอ่อห้องนอนใช่ไหมโอเค เฮ้ยอีหยัง อีหยัง อีหยังเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โดดเข้าได้ด้วยด้วยว่ะมันน่าแฮกเสียเวลา ตำรวจเขาไม่มาเนี่ยไม่ไปช้ามากเลยนะ เราต้องกลัวไหม ไม่ต้องกลัวมั้งเข้าไปได้เลย โอเคเข้าไป อ๋อกล้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิ ขึ้นดิเร็ว เร็วโอเค มาแล้วครับผมผมทำไม่ได้แล้วครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อ๋อมันมีกล้องนั่นเองเข้าใจแล้ว อืม แล้วก็มาสังเกตเห็นกล้องกันเนาะเอานี่โห ตาโถตั้งนาน กล้องอยู่ไหนพอเข้าไปในระยะนั้นแล้วมันคงเห็นน่ะ แสดงมีกล้องหลายตัวอยู่ ตัวอยู่ไหนอะหาไม่เจออะ จุ๊บหากล้องไม่เจออะกล้องอยู่ไหนอะ ผมว่ามันน่าต้องมันต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง อยู่ไหนอะ หากล้องไม่เจออะว่าเรา ตัวสมัยดีกว่าไหนๆก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ สุดมาเราจะคุมเกมนี้ให้ดีนะไม่ให้เกิดความผิดพลาดเท่าไหร่พี่หาระบาดเลยแล้วกันมีกล้องตัวไหนตรงไหนบ้าง ตาถั่วอยู่ด้วยให้มาหากล้อง แม่งซ่อนไม่เนียนอีก ชีวิตนี้ลำบากลำบนจริงๆเลย กล้องมันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอจริงก็เนี่ย เรื่องเราต้องปีนเข้าไปเพื่อความเนียน อันนี้มีกล้องไหมอันนี้ไม่มีกล้องเราเข้ามาตรงนี้เลยแล้วกัน ที่เราปีนเข้าไปได้ดิ เพื่อเราเลาะรั้วเข้ามาได้ เออเราเลาะรั้วเข้ามาดีกว่าหรือเราปีนถังขยะเข้าไป เออเป็นตัวที่ดีนะปีนถังขยะเข้าไปเนี่ย ฝั่งนี้ได้อยู่พอปีนขึ้นรั้วได้อยู่ อ่าไม่ได้ด้วยว่ะโอเค คนเห็นคนเห็น เราต้องมาหากล้องให้เจอก่อนนะด้วยต้นไม้ ต้นไม้เหรอไม่ใช่อ่ะ ห้องนี้คนตาโถได้ยังไงโหดร้ายที่สุดเลย พวกแกทำให้คนตาโถไม่ได้นะโอเคเหมือนเดิมเข้าไป ขึ้นกล่องอันนี้เออไม่ใช่กล่องถังขยะอันนี้ เข้าไป อันนี้ไม่ได้มีกล้องหรอมั้ง เออไม่กี่คนดีกว่าบ้านนี้ คนหนึ่งกำลังจะออก อืมเปิดแรงจริงเลย โอเคถึงนอนแล้ว เปิดด้วยไหนๆแล้วขึ้นแล้วโอกาสสมควร นี่เอาของมาส่งตรงนี้ ใช่เหรอ นี่จะละ ส่งยังไงอะ E กด E อยู่จ้า ชัดเลย ไม่ได้ของมานะฮะ ไม่มีเลยเลย ไหนเอาของไว้บ้านจริงดิ นี่ไง โธ่ ก็งงอยู่ทำไมมันถึงกด E ส่งให้ไม่ได้ถ้าเกิดเราเจอคนคนตายนะมันบอกบอกได้ยังไม่รู้อะ เอ้ย ไปหลังหน่อยโอเคเดี๋ยวเข้าทางเดิมเนี่ยทางนี้เป็นทางเข้าง่ายสุดแล้ว เออเข้ายากอยู่แหละแต่ว่าไม่ต้องเสียหายได้ไง คือยากจังเว้ยเดี๋ยวสิ โอเคเข้าไป ทางนี้ไม่ควรอยู่บ้านฉะนั้นสบาย โอเคสว่างเสร็จแล้วพันหนึ่ง มีอะไรบ้างเอาของมาหมด เราเข้ามาแล้ว ไม่ควรอยู่บ้านด้วยเอามาหมดเลย ไม่รู้ว่าหยิบมาก่อนนี่จะดูไม่ค่อยมีราคาก็หยิบมาก่อน โอเคเราไม่เราไม่มากเราวิ่งหาของแล้วกัน ไอมาร์ค ดูแพงดีจัง อ้าวตู้เซฟของเลวานอย่างเงี้ย เอาก็พิษ โหโดนมากเลยอะ เอ้า มือลั่น โอเค เสร็จ มีหอย แค่นั้นนะ ลำบากตั้งนาน กี่บาทเนี่ยขายบ้านเนี่ย ทำไมคุ้มเสียน่าจะ ร้องไห้ให้เลย ของเต็ม เต็มเร็วจัง โอเคแปลว่า เรามาเนี่ยออกทางหน้าต่างแล้วก็ออกหน้าต่าง เราต้องปีนออกทางหินเนี่ยไม่มีหินอยู่หรือเปล่าไม่เห็นหินอยู่อะ ต้องปีนออกหน้าต่างนะเพื่อความปลอดภัย แต่เราจะปีนยังไงเหมือนกันถ้าปีนไม่ได้แล้วเหรอ หารีบปีนให้ได้อะงั้นเราออกไม่ได้ เราจะทำ perfect run บ้าเอ้ยคนเวร อืมแย่แล้วเด็ก อ้าวยังได้อยู่ โอเคได้อยู่ตรงนี้แหละ โอเคปลอดภัย โอเคเสร็จภารกิจละกลับบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชม สิเปรี้ยวอะไร B โอเควิ่งเข้ามาอีกแล้ว
You're doing all right, you know that? For the next job, go skill up on electronics for me.
อ๋อนี่อัดน้อยเนี่ยสิบสี่ทีเองเรียนรู้เลยแล้วกัน อ้าว ตัวยี่สิบ ผมเท่าไหร่สิบแปด อ้าวแล้ว เฮ้อยาวคุณผู้ชม ยาว ว่าตังเก็บไปหมื่นแน่เลยอะ
Welcome back.
ว้าว ไอมาร์คแปดร้อยเก้าเก้าต้องเข้ามาบ่อยแล้ว โอเค ก่อนนั้นเราก็ต้องเรียน skill นี่มาก่อน เพื่อเก็บของได้เยอะขึ้น ในเมื่อมันก็เสียทำอะไรไม่ได้แล้วก็เรียนรู้ไปเถอะ carbon house gutter คืออะไร อันนี้ก็รู้ไม่ได้ เพราะว่าต้องเวลยี่สิบเวลยี่สิบข้างนั้น ยี่สิบสาม เรียนรู้แล้ว อันนี้ยังไม่รู้ โอเค เรียนเรียนไปเถอะยังไงแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นสองเวล โอเค มันก็จะพอดีว่ายี่สิบกับอันนี้ ฮันเรียนไปเถอะ เรียนเข้าไป เอาฉลามไปเกรดสี่ไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเราจอดรถนอกที่จอดรถเนี่ย คนมันจะมาเห็นแล้วมันจะโทรแจ้งตำรวจนะครับว่า อาจจะเป็นโจร ใช่งั้นต้องจอดให้ดีๆ สองทุ่มนะฮะ นอนใหม่ ถ้าเราไม่นอนตั้งแต่แรก เฮ้ยเราชนรถ ถ้าเกิดเราชนเราไปแล้วปะเออไม่เคยลองเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเราชนรถเนี่ย สองดาวแล้วครับผม ไปยังอ่ะ ไม่รู้ลองก่อน เออถ้าเกิดเรากดค้างไปเลยไหม ไม่เคยลองไง อ๋อได้เลยดีกว่า แต่ว่ามันจะเลยนั่นเอง โอเค เราจะเอาของไปแล้วนะฮะ เดอะดิช กับสี่ร้อยบาท อ่ะไม่ได้โคบามาลืม อ๋อ นี่นะประโยชน์ของโคบา อันนั้นอะไรอะ คิวดอเดอะการ์เรตโอเค ไม่ได้โคบามาอีก เป็นปัญหาไหมเนี่ย โอ้ วุ่นวายจังเชียว เอ้า เรากุญแจเก็บไปแล้วนี่หว่าลืม ทำไมผมต้องซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ประตู ประตูบ้าเอ้ย โอเคคุยดึงตีจาน เร็วโคบามาใส่นี้ อืม คีย์บอร์ดมากล้วยมาไม่ได้ เบสสตีลโอเค เอามาแล้ว สตีลคือเอาไปขายก่อนที่ได้ตังค์ใช่ไหม โอเค เปิดหมดแล้ว ไอ้พวกนี้ทำ quest ได้แต่ไม่ต้องทำละขี้เกียจ ว่าโทรศัพท์ ล็อกด้วย ไม่เป็นไร เราแก้ปัญหาได้ด้วยการล็อกเนี่ย สิบบาทออกไป แล้วมีเวลาเยอะมากตอนเนี้ย ต้องหาตู้เซฟให้เจอ เนื่องจากตู้เซฟมันรวย ชั้นสอง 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 มันริมชั้นสองไหม โซมตีได้ไหม ตีได้แต่ไม่ได้อะไร โอเค โทรศัพท์อีกแล้ว โทรศัพท์ได้ดี ขายได้ค่อนข้างจะมีราคา แล้วใครเอาโทรศัพท์ไปห้องน้ำเนี่ย เวลได้มาอะไร S โคตรดี
Welcome back.
จุดร้อย อันนี้เอาไปนั่นก่อน จุดร้อย ว้าว ดีนะเนี่ย คอนโซล โอ้ ยี่สองร้อยยี่สิบ อันนี้ต้องเอาไปนั่นก่อน โห พันสองเลยเหรอ ดี เงินเป็นพันแปดแล้ว เยอะมาก เว็บเก้าสิบบาทกับเรดไวน์สิบสองบาท โอเค เรดเวทไม่รู้ น่าจะเป็นเรดเวทนะ ไม่ใช่เรดไวน์หรอก อ่านผิด เอ่อ ไปที่โฮม เออ นู่นแหละ กลับมาแฮกกันนี่นะผม โอเค แบบแบบ <laughs> ตลาดมืดดีไหม ไอ้แบ็คเบนคือตลาดมืดนะฮะ โอเค หมดทุกอย่างแล้ว ถ้าต้องการเวลที่มากกว่านี้แล้วต้องปล้นอีกหลังหนึ่งใช่ไหม เออ บ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งมันมีรถใช่ไหม ต้องไปลองดูบ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งดูไหมไปรถมาไปด้วย น่าจะดีนะ รถนี่แบบอย่างดีเลยอะ
Welcome back.
ตังหมื่นนี่ละ ว้าว โคตรรวยมาก เอาเป็นว่า ผมไปเก็บนักรอบแล้วนะผม อันนี้ก็ยังไงก็ต้องเอาครั้ง part หน้าแล้วนะฮะ โอเค ก็สำหรับเกม Thief Simulator Part แปดนะผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
Let the darkness take control.